ดราม่าเดือดกลางไอจีนุสบา ฟาดฟันถึงบีพุทธิพงษ์ซัดกรรมกำลังไล่ล่า ภายหลังศาลจำคุกแกนนำแนวร่วมกปปส แปด คน และไม่ได้รับการประกันตัว ต้องนอนคุก ทั้งนี้มีรายงานข่าวแจ้งว่าในจำนวน แปด รายของอดีตกปปส บุคคลผู้นอนคุกคืนแรกค่อนข้างกังวล และมีความเครียดวิตกกังวลมากที่สุด คือกลุ่มรัฐมนตรี โดยเฉพาะนายณัฐพลและนายพุทธิพงษ์ซึ่งทางเรือนจำต้องเข้าไปพูดคุย เพื่อความผ่อนคลายและบอกคำแนะนำค่อยๆปรับตัว ซึ่งเป็นภาวะปกติของคนที่เข้าเรือนจำใหม่ อย่างไรก็ตามยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้ เพราะปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปที่นุสบาปุณกัน ภรรยาของบีพุทธิพงษ์กลับไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆ พบว่าโมเมนต์ล่าสุดทั้งคู่เพิ่งควงไปฉลองวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เอง และโพสต์ล่าสุดของเธอเมื่อ สี่ วันก่อน ก็มีแฟนๆหลายคนต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนุสบาและครอบครัว แต่ไม่วายกลับมีกระแสดราม่าฟาดฟันกันอย่างดุเดือดกลาง ไอจี เพราะมีหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์โจมตี แซะเหน็บแนมออกจากคุกแล้วช่วยมารีวิวหน่อยนะคะ ว่าในคุกเป็นยังไงบ้าง กรรมมันกำลังไล่ล่าทุกคนค่ะ สู้นะคะ ติดสัก สามสิบ ปี แก่ตายในคุกไปเลย สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้าน อีกไม่กี่ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com